สวัสดีค่ะ คุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตย จัดทำโดยดีเจปอนปอนจังหวัดภูเก็ต วันนี้กับหลักความเสมอภาค หลักความเสมอภาคทางด้านของการเมือง ประชาชนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมทางการเมืองได้อย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่เว้นว่าท่านจะเป็นใคร ความเสมอภาคทางด้านเศรษฐกิจ ประชาชนทุกคนต้องไม่ถูกกีดกันในการประกอบอาชีพ การประกอบการอาชีพจะต้องเป็นไปอย่างเสรีธรรม ไม่มีการผูกขาดทางด้านของการค้า หากมีการผูกขาดทางด้านค้า เราจะไม่เรียกว่าความเสมอภาคทางด้านเศรษฐกิจ ความเสมอภาคทางด้านโอกาส บุคคลสามารถได้รับการศึกษา การรักษาพยาบาล และการให้บริการจากรัฐ อย่างเท่าเทียมกัน แสดงถึงหลักความเสมอภาคทางโอกาส การได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกัน หลักสิทธิและเสรีภาพ และหน้าที่ สิทธิคืออำนาจอันชอบธรรม หรือประโยชน์ที่กฎหมายรับรอง และคุ้มครองนั่นเอง สิทธิของคนจะเกิดได้เมื่อเราใช้ เสรีภาพคือการมีอิสรภาพที่จะกระทำสิ่งใดๆ ได้โดยไม่ละเมิดเสรีภาพของผู้อื่น แสดงหลักเสรีภาพและเคารพเสรีภาพซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมห้องหรือที่อาศัย หน้าที่คือสิ่งที่บุคคลต้องปฏิบัติ หรืองดเว้นจากการปฏิบัติบุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพ และหน้าที่ ซึ่งใช้สิทธิเสรีภาพต้องไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น และต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนภายใต้กฎหมายที่กำหนด หลักนิติธรรม หลักนิติธรรมคือ การใช้กฎหมายเป็นหลักในการบริหารประเทศ บุคคลทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องใช้กฎหมายต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน หลักการใช้เหตุผล หลักการใช้เหตุผลคือ การใช้เหตุผลที่เป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ และหากมีการตัดสินปัญหา ด้วยการออกเสียงต้องยอมรับมติของเสียงข้างมาก แต่ต้องเคารพเสียงข้างน้อย โดยอาศัยหลักเหตุและผล หลักการมีส่วนร่วมของทางการเมือง ได้แก่ การปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้น ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงและทางอ้อม คือ ทางตรงการออกเสียงประชามติการเสนอถอดถอน ทางอ้อมคือการเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่บริหารประเทศแทนตนนั่นเอง ทางอ้อมคือการเลือก โดยการเลือกตั้งตัวแทนเช่นสสหรือสวเพื่อไปทำหน้าที่ในการออกกฎหมาย และการบริหารประเทศ แทนของแทนตัวของผู้เลือก ทางตรงคือการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเช่น การแสดงความคิดเห็นการออกเสียงประชามติ การการเรียกร้องต่างๆ การรับรู้ข่าวสารข้อมูล ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตย ฝากกดไลค์กดแชร์ เพจคุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตยด้วย ขอบคุณค่ะ